วันนี้หยิบเล่มนี้มาแนะนำกันค่ะ เพียงชั่วเวลากาแฟยังอุ่น หน้าปกนะคะเขาโจหัวไว้ว่า นิยายเรื่องนี้จะทำให้คุณเข้าใจความหมายที่แท้จริงของการย้อนเวลา จะเป็นแบบนั้นจริงๆไหม เดี๋ยวลองมาฟังบทตัวอย่างกันนะคะ คุณย้อนกลับไปในอดีตได้ เฉพาะเวลานั่งที่นั่งตัวหนึ่ง ในร้านกาแฟแห่งนี้ เพียงชั่วเวลากาแฟยังอุ่น เขียนโดยคาวางุจิ โทชิคาสึ แปลโดยฉัตรขวัญ อดิศัย บทตัวอย่างโดยพีชร์ชิอิ อี พี ที่หนึ่ง มีตำนานประจำเมืองอันน่าอัศจรรย์ ซึ่งเล่าขานเกี่ยวกับที่นั่งตัวหนึ่ง ในร้านกาแฟร้านหนึ่ง ในเมืองแห่งหนึ่ง เล่ากันว่า ถ้าใครได้นั่งที่นั่งตัวนั้น จะเดินทางไปยังช่วงเวลาที่ปรารถนาได้ ทว่ามันมีกฎที่ยุ่งยาก ยุ่งยากเอามากๆอยู่เหมือนกัน กฎข้อที่หนึ่ง เมื่อย้อนกลับไปในอดีต จะไม่สามารถพบคนที่ไม่เคยมาเยือนร้านกาแฟแห่งนี้ได้ กฎข้อที่สอง เมื่อย้อนกลับไปในอดีต ต่อให้พยายามเพียงใด ความจริงก็จะไม่เปลี่ยนแปลง กฎข้อที่สาม ที่นั่งที่พาเราย้อนกลับไปในอดีตได้ จะมีคนอื่นนั่งอยู่ก่อนเสมอ เราจะนั่งได้ก็แต่เมื่อคนที่นั่งอยู่ก่อน ลุกไปแล้วเท่านั้น กฎข้อที่สี่ เมื่อย้อนกลับไปในอดีต เราจะลุกจากที่นั่งตัวนั้นไปที่อื่นไม่ได้ และกฎข้อที่ห้า เราจะย้อนกลับไปในอดีตได้ เฉพาะช่วงเวลาที่กาแฟยังอุ่น หลังรินใส่ถ้วยเท่านั้น กฎอันยุ่งยากไม่ได้มีเพียงเท่านี้ กระนั้น วันนี้ก็เป็นอีกวันที่มีลูกค้ามาเยือนร้านกาแฟแห่งนี้ เพราะเคยได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับตำนานประจำเมือง ชื่อของร้านกาแฟก็คือ ฟูนิคูลี ฟูนิคูล่า ได้รู้เกี่ยวกับกฎมากมายขนาดนี้แล้ว คุณยังอยากย้อนกลับไปในอดีตอีกหรือไม่ หนังสือเล่มนี้จะเล่าถึงปาฏิหาริย์ชวนให้อบอุ่นหัวใจสี่เหตุการณ์ ซึ่งเกิดขึ้นในร้านกาแฟอันน่าพิศวงดังกล่าว บทที่หนึ่ง คนรัก เรื่องราวของหญิงสาวที่แยกทางกับแฟนหนุ่ม ทั้งที่เคยคิดจะแต่งงานกัน บทที่สอง สามีภรรยา เรื่องราวของชายผู้สูญเสียความทรงจำมากขึ้นเรื่อยๆ กับนางพยาบาล บทที่สาม พี่น้อง เรื่องราวของพี่สาวที่หนีออกจากบ้าน และน้องสาวช่างกิน และบทที่สี่ แม่ลูก เรื่องราวของหญิงมีครรภ์ที่ทำงานในร้านกาแฟแห่งนี้ หากย้อนกลับไปวันนั้นได้ คุณจะไปพบใคร แค่บทนำก็น่าสนใจแล้วใช่ไหมคะ ในคำนำสำนักพิมพ์ยังเกริ่นเอาไว้อีกว่า นิยายเรื่องนี้ไม่เหมือนเรื่องอื่นๆที่เคยเจอ มีอย่างที่ไหนให้ย้อนกลับไปอดีตได้ แต่เปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ ย้อนไปอดีตได้ แต่ต้องนั่งที่นั่งพิเศษเท่านั้น ย้อนไปอดีตได้ แต่เวลากลับต้องดื่มกาแฟให้หมดถ้วยด้วย แล้วก็มีข้อบังคับแปลกๆมากมาย แต่ทั้งหมดนี้กลับถักทอเป็นเรื่องราวที่ทำให้เราเข้าใจความหมายที่แท้จริงของคำว่า อดีต อดีตที่เราคิดอยากย้อนกลับไปแก้ไขเพื่อให้อนาคตเปลี่ยนแปลง แต่หารู้ไหมว่า เราเปลี่ยนแปลงอนาคตได้โดยไม่จำเป็นต้องนั่งเก้าอี้พิเศษ ไม่จำเป็นต้องรอให้ใครมาเสิร์ฟกาแฟ ไม่จำเป็นต้องย้อนเวลาเพื่อพิสูจน์สิ่งที่เราไม่เคยเชื่อ ทำได้อย่างไรนั้นต้องไปหาคำตอบกันในเล่มแล้วล่ะค่ะ ใครสนใจเล่มนี้นะคะ เดี๋ยวแปะลิงก์อีบุ๊กกับหนังสือไว้ข้างใต้คลิป สามารถไปจับจองเป็นเจ้าของกันได้ค่ะ หากเพื่อนๆเห็นว่าบทตัวอย่างนี้น่าสนใจ แม้ไม่มีเวลาเปิดอ่าน ก็สามารถฟังก่อนตัดสินใจซื้อได้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ส่งต่อบทตัวอย่างนี้เผื่อจะมีประโยชน์ต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ